สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทาสแมวทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เชื่อไหมคะว่า ความรักอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้แมวของเรามีความสุขและสุขภาพดีได้จริงๆ หลายคนเริ่มต้นการเลี้ยงแมว ด้วยภาพฝันที่สวยงาม ว่าแค่มีอาหารเม็ดอร่อยๆน้ำสะอาดสะอาดและกระบะทรายดีๆสักใบ ก็ถือว่าเราเป็นเจ้าของที่ perfect แล้ว แต่ในความเป็นจริง โลกของแมวซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ มันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจมองข้าม หรือทำไปเพราะความไม่รู้ ซึ่งการกระทำเหล่านั้นกำลังบั่นทอนสุขภาพกายและสุขภาพจิตของน้องแมวที่เรารักอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะมาเปิดอกคุยกันแบบเจาะลึกถึง 8 ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่ทาสแมวหลายคนกำลังทำอยู่ แล้วเราจะแก้ไขมันไปด้วยกันค่ะ เพื่อสร้างสวรรค์ที่แท้จริงให้กับเจ้านายสี่ขาของเราในบ้านหลังนี้ค่ะ 1. การละเลยเรื่องสุขภาพเชิงป้องกัน อยู่ในบ้านก็ป่วยได้ หลายคนมีความเชื่อฝังใจเลยนะคะว่า แมวเลี้ยงระบบปิด อยู่แต่ในบ้านจะไปติดโรคจากไหน ไม่ต้องฉีดวัคซีนหรอก ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆ เปลืองเงิน นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเลยค่ะ ลองคิดตามนะคะ เราเองนี่แหละค่ะ คือพาหะนำโรคชั้นดี เราเดินออกไปนอกบ้าน เหยียบย่ำไปทั่วทุกที่ เชื้อโรค พยาธิหรือแม้แต่ไขหมัด มันติดมากับรองเท้า เสื้อผ้า กระเป๋าของเราได้สบายๆ พอกลับเข้าบ้าน น้องแมวมาคลอเคลีย มาถูไถ เขาก็รับเชื้อโรคไปเต็มๆ โดยที่เราไม่เห็นด้วยซ้ำ ยังไม่รวมถึงยุงที่บินเข้ามาในบ้านตอนเราเปิดประตู ซึ่งเป็นพาหะของโรคพยาธิหนอนหัวใจที่ร้ายแรง หรือโรคบางอย่างที่ติดมาตั้งแต่กำเนิด เช่น ลูคีเมียแมว หรือเอดส์แมว ที่อาจไม่แสดงอาการเลยในช่วงแรก แต่จะค่อยๆทำลายภูมิคุ้มกันของเขาไปเรื่อยๆ การที่เราไม่เคยพาแมวไปตรวจสุขภาพประจำปี ก็เหมือนกับการปล่อยระเบิดเวลาให้ทำงานไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่เก็บอาการเก่งมาก ตามสัญชาตญาณสัตว์ผู้ล่า การแสดงความอ่อนแอออกมาคืออันตรายถึงชีวิต กว่าเราจะเห็นว่าเขาซึม ไม่กินข้าว อาเจียน หรือดูป่วย นั่นอาจหมายถึงอาการของโรคลุกลามไปไกลมากแล้ว จากที่ควรจะรักษาได้ง่าย ๆ อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งน้ำตา ดังนั้นนะคะ อย่างน้อยที่สุด ปีละ1ครั้ง ต้องพาเขาไปตรวจสุขภาพค่ะ ฉีดวัคซีนรวมให้ครบ ป้องกันเห็บหมัดและพยาธิหนอนหัวใจเป็นประจำทุกเดือน และที่สำคัญมาก คือการตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไป แต่หินปูนและโรคเหงือกอักเสบ สร้างความเจ็บปวดทรมานให้แมวอย่างมหาศาล และเชื้อโรคในช่องปากก็สามารถลุกลามไปที่อวัยวะสำคัญอย่างหัวใจและไตได้ด้วย การลงทุนกับสุขภาพเชิงป้องกัน คือการซื้อเวลาแห่งความสุขให้เราได้อยู่กับเขาไปนานๆค่ะ 2. การให้อาหารแบบบุฟเฟ่หรือ free feeding มันดูเหมือนการแสดงความรักใช่ไหมคะ กินได้เลยนะลูก แม่อยากให้หนูอิ่มท้องตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรากำลังสร้างนิสัยการกินที่ไม่ดี และนำพาหายนะมาสู่สุขภาพของเขาค่ะ ธรรมชาติของแมวป่า เขาเป็นนักล่าที่กินเหยื่อเล็กๆ แต่บ่อยครั้ง ไม่ใช่สัตว์ที่กินอาหารมื้อใหญ่ ๆ ทีเดียวแล้วนอนเหมือนสิงโต การที่เรามีอาหารให้เขาตลอดเวลา มันขัดกับสัญชาตญาณดั้งเดิมของเขาค่ะ ผลที่ตามมาคืออะไร เขาจะเริ่มกินเพราะเบื่อ ไม่ใช่เพราะหิว และน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แมวอ้วนไม่ใช่แมวที่น่ารักน่าฟัดนะคะ แต่มันคือแมวที่กำลังป่วย โรคที่ตามมาเป็นขบวนเลย ทั้งเบาหวานชนิดที่ 2 ที่ต้องฉีดอินซูลินกันทุกวัน โรคไขมันพอกตับ โรคข้อต่ออักเสบ เพราะร่างกายต้องแบกรับน้ำหนักเกินพิกัดทำให้เขาไม่กระฉับกระเฉง เจ็บปวดทุกย่างก้าว และที่น่ากลัวคือโรคหัวใจและระบบทางเดินหายใจ วิธีที่ถูกต้องคืออะไร คือการให้อาหารเป็นมื้อๆค่ะ วันละ 2-3 มื้อ ตามปริมาณที่เหมาะสมกับน้ำหนักและกิจกรรมของเขา การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ยังสร้างกิจวัตรที่ดีทำให้เขารู้จักรอคอย และยังเป็นโอกาสให้เราได้สังเกตความผิดปกติด้วย ถ้าวันไหนเขาไม่ยอมกินข้าวตามเวลาปกติ นั่นคือสัญญาณเตือนแรก ๆ ว่าอาจมีอะไรผิดปกติแล้วสำหรับใครที่ไม่มีเวลาจริง ๆ ลองใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่ตั้งเวลาได้ หรือดีไปกว่านั้นคือ ใช้ของเล่นที่ต้องให้แมวออกแรงคิดหรือขยับตัว เพื่อให้อาหารออกมา Puzzle Feeder วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เขากินช้าลงเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระตุ้นสมองและลดความเบื่อหน่ายไปในตัวด้วยจำไว้นะคะ การกินควรเป็นกิจกรรม ไม่ใช่แค่การเติมพลังงานเฉยๆ
3. สุขอนามัยของกระบะทราย ห้องน้ำคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของแมว เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดเป็นชีวิตจิตใจ การที่เขาต้องใช้กระบะทรายที่สกปรก ชื้นแฉะ หรือส่งกลิ่นเหม็น มันคือความเครียดขั้นรุนแรงสำหรับเขาเลยนะคะ ลองนึกภาพเราต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ไม่มีใครทำความสะอาดมาเป็นอาทิตย์สิคะ เรายังทนไม่ได้ แล้วแมวที่มีประสาทรับกลิ่นดีกว่าเราหลายสิบเท่า จะรู้สึกอย่างไร เมื่อแมวรู้สึกว่าห้องน้ำของเขาไม่ปลอดภัยหรือไม่สะอาด เขาจะเริ่มหาที่ใหม่ในการขับถ่าย ซึ่งก็คือตามโซฟา พรม หรือมุมห้องของเรานั่นเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาสุดปวดหัวของคนเลี้ยงแมว แต่ต้นตอกลับมาจากความผิดพลาดของเราเองค่ะ กฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือจำนวนกระบะทราย เท่ากับจำนวนแมวบวก1ค่ะ ถ้าคุณเลี้ยงแมว1ตัวควรมี2กระบะ เลี้ยง2ตัวควรมี3กระบะ เพื่อให้เขามีตัวเลือกเสมอ และควรวางกระบะทรายไว้คนละมุมของบ้าน ไม่ใช่วางติดกันนะคะ ตำแหน่งการวางก็สำคัญไม่แพ้กัน ต้องวางในที่ที่เงียบสงบ เป็นส่วนตัว ไม่ใช่ทางเดินที่คนพลุกพล่าน และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามวางไว้ใกล้กับชามอาหารและน้ำเด็ดขาดค่ะ ไม่มีสัตว์ที่ไหนอยากกินข้าวข้างๆส้วมของตัวเอง มันผิดกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากเชื้อโรคค่ะ การใส่ใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ จะช่วยลดความเครียดให้แมวได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ 4. สภาพแวดล้อมที่น่าเบื่อ บ้านไม่ใช่กรงขัง แต่คือสนามเด็กเล่น แมวที่เลี้ยงในบ้านอาจจะปลอดภัยจากอันตรายภายนอก แต่ก็ต้องแลกมากับการถูกจองจำในพื้นที่เดิมๆทุกวันตลอดชีวิต ถ้าบ้านหลังนั้นไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับคุกดีๆ นี่เองค่ะ ความเบื่อหน่ายคือศัตรูร้ายของแมวบ้าน มันนำมาซึ่งความเครียด ภาวะซึมเศร้า และพฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆ คุณเคยเห็นแมวที่วันๆเอาแต่นอนไหมคะ หรือแมวที่ชอบวิ่งทำลายข้าวของตอนกลางคืน กัดแทะเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่โจมตีเจ้าของ นั่นไม่ใช่เพราะเขาเป็นแมวนิสัยไม่ดีนะคะ แต่เป็นเพราะพลังงานสะสมในตัวเขา มันไม่มีที่ให้ปลดปล่อยต่างหาก การจัดสภาพแวดล้อมให้แมว หรือที่เรียกว่า Feline Environmental Enrichment จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ พื้นที่แนวตั้ง แมวชอบที่สูงค่ะ การมีคอนโดแมวสูงๆ ชั้นวางของติดผนังให้เขากระโดดปีนป่าย จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและได้ออกกำลังกาย หน้าต่างชมวิว หาที่นอนนุ่มๆ หรือชั้นติดกระจกไว้ริมหน้าต่าง ให้เขาได้นอนดูนก ดูรถ หรือดูผู้คนเดินไปเดินมา มันคือ cat TV ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ของเล่นที่หลากหลาย อย่าให้ของเล่นชิ้นเดิมๆตลอดเวลาค่ะ สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ของเล่นที่ต้องมีคือไม้ตกแมว เพราะมันเลียนแบบการล่าเหยื่อได้ดีที่สุด การได้เล่นกับเราวันละ 15-30 นาที ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เขาได้ออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาให้แน่นแฟ้นขึ้นด้วยค่ะ จำไว้นะคะ บ้านที่นิ่งและเงียบสงบเกินไปในสายตาเรา อาจเป็นบ้านที่น่าเบื่อจนน่าหดหู่สำหรับแมวก็ได้ค่ะ
5. โจมตีด้วยกลิ่น กลิ่นหอมของเราคือมลพิษของแมว เราชอบให้บ้านหอมใช่ไหมคะ เราใช้สเปรย์ปรับอากาศ น้ำยาถูพื้นกลิ่นแรง จุดเทียนหอม หรือใช้เครื่องพ่นน้ำมันหอมระเหย Essential Oils แต่รู้ไหมคะ ว่าสิ่งเหล่านี้กำลังทำร้ายแมวของเราอย่างรุนแรงเลยค่ะ ประสาทรับกลิ่นของแมวไวกว่ามนุษย์เราถึง 14 เท่า กลิ่นที่เราว่าหอมกำลังดีสำหรับแมวอาจจะฉุนรุนแรงเหมือนเราถูกจับไปอยู่ในโรงงานผลิตน้ำหอมตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้นะคะ กลิ่นเหล่านี้สร้างความเครียดทำให้แมวเบื่ออาหาร และที่สำคัญ สารเคมีหลายชนิดในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยบางตัว เช่น Tea Tree Oil ยูคาลิปตัส หรือกลุ่มซีทรัส เป็นพิษต่อตับและระบบประสาทของแมวอย่างรุนแรงนะคะ การสูดดมเข้าไปบ่อยๆ อาจถึงแก่ชีวิตได้เลย ดังนั้นควรเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ไม่มีกลิ่น หรือระบุว่าปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง เลิกใช้สเปรย์ปรับอากาศหรือน้ำหอมเสียบปลั๊กในบริเวณที่แมวอยู่เป็นประจำ หากอยากให้บ้านมีกลิ่นหอม ลองใช้วิธีธรรมชาติ เช่น การเปิดหน้าต่างระบายอากาศ หรือใช้ของจากธรรมชาติอย่างเปลือกส้มตากแห้ง ในที่ที่แมวเข้าไม่ถึงแทนจะดีกว่าค่ะ
ข้อที่ 6 ปล่อยให้เขาอยู่ลำพังนานเกินไป แมวไม่ใช่สัตว์สันโดษ แต่เป็นสัตว์รักอิสระ มีมายาคติอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแมวที่ว่า แมวเป็นสัตว์รักสันโดษ ไม่ต้องการคนดูแลเอาใจใส่มาก ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยค่ะ จริงอยู่ที่แมวรักอิสระและมีโลกส่วนตัวสูง แต่พวกเขาก็เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการความรักความเอาใจใส่ และสร้างพันธะกับเจ้าของอย่างลึกซึ้ง การทิ้งแมวให้อยู่บ้านตัวเดียวนานๆ 10-12 ชั่วโมงทุกวัน โดยไม่มีปฏิสัมพันธ์ใด ๆ เลย อาจทำให้เกิดภาวะวิตกกังวลจากการพลัดพราก หรือ separation anxiety ได้ค่ะ อาการอาจแสดงออกได้หลายอย่าง อย่างเช่น ร้องไม่หยุดเมื่อเรากลับถึงบ้าน ทำลายข้าวของ หรือมีพฤติกรรมติดเจ้าของมากผิดปกติ ก่อนออกจากบ้าน ลองเปิดเพลงคลาสสิกเบาๆ หรือเปิดสารคดีสัตว์ให้เขาดู จัดเตรียมของเล่นที่เขาเล่นคนเดียวได้ หรือเปิดหน้าต่างให้เขาได้ดูวิวภายนอก และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณกลับถึงบ้านแล้ว ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับเขาสักนิด เล่นกับเขา พูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน การทำแบบนี้จะช่วยเติมเต็มความรู้สึกของเขา และทำให้เขารู้ว่า ถึงแม้เราจะหายไป แต่เราก็จะกลับมาหาเขาเสมอ ข้อที่ 7 ไม่เข้าใจสัญชาตญาณการข่วน การข่วนคือธรรมชาติ ไม่ใช่การทำลาย
การข่วนเฟอร์นิเจอร์เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้เจ้าของปวดหัวที่สุด แต่การลงโทษดุว่า หรือเอาน้ำฉีดใส่เขา ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลยค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า การข่วนเป็นพฤติกรรมตามสัญชาตญาณที่จำเป็นสำหรับแมว มันไม่ใช่การทำลายล้าง แต่มีจุดประสงค์หลายอย่าง ทั้งการลับเล็บให้คมอยู่เสมอ การยืดกล้ามเนื้อหลังและไหล่ และที่สำคัญคือการสร้างอาณาเขต โดยการปล่อยกลิ่นจากต่อมกลิ่นที่อุ้งเท้าของเขา ดังนั้น แทนที่จะห้ามเขาข่วน เราควรจัดหาที่ที่เหมาะสมให้เขาข่วนค่ะ เตรียมเสาลับเล็บ หรือที่ข่วนแมวไว้หลายจุดในบ้าน โดยเฉพาะบริเวณที่เขาชอบไปข่วนบ่อยๆ เลือกวัสดุที่หลากหลาย เช่น เชือกป่าน พรม หรือกระดาษลูกฟูก และต้องมีความมั่นคงแข็งแรง ไม่ล้มง่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเขาไปข่วนโซฟา ให้เราอุ้มเขาเบาๆ ไปวางไว้ที่เสาลับเล็บแทน เมื่อเขาเริ่มข่วนเสา ก็ให้รางวัลด้วยคำชมหรือขนม การทำแบบนี้คือการสอนในเชิงบวกค่ะ และอย่าลืมหมั่นตัดเล็บให้เขาทุกๆ 2-3 สัปดาห์ เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ การเข้าใจและเคารพในสัญชาตญาณของเขา คือกุญแจสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ข้อที่ 8 การจัดวางทรัพยากรผิดพลาด ตำแหน่งคือทุกสิ่ง ข้อสุดท้ายนี้เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่ส่งผลต่อความเครียดของแมวโดยตรงค่ะ นั่นคือการจัดวางตำแหน่งของทรัพยากรที่สำคัญของเขา นั่นก็คือ ชามอาหาร ชามน้ำ และกระบะทราย อย่างที่บอกไปแล้วว่า ห้ามวางสิ่งเหล่านี้ไว้ใกล้กันเด็ดขาด แต่ยังมีรายละเอียดมากกว่านั้น ชามน้ำควรวางแยกจากชามอาหาร เพราะในธรรมชาติ แมวจะไม่กินน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับซากเหยื่อ เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรค การวางชามน้ำไว้คนละห้องกับชามอาหาร อาจกระตุ้นให้แมวกินน้ำมากขึ้น ซึ่งดีต่อสุขภาพไตของเขามากค่ะ และควรพิจารณาใช้น้ำพุแมว เพราะแมวชอบน้ำที่เคลื่อนไหวมากกว่าน้ำนิ่งในชาม นอกจากนี้ จุดที่วางทรัพยากรเหล่านี้ต้องทำให้แมวรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่อยู่กลางทางเดิน หรือใกล้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเสียงดัง เพราะแมวอาจรู้สึกไม่ปลอดภัย และไม่กล้ามากินหรือมาใช้กระบะทรายได้ การจัดบ้านโดยคำนึงถึงมุมมองของแมว จะทำให้เขารู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเขาจริงๆ เป็นที่ที่ปลอดภัยและมีความสุขค่ะ เป็นอย่างไรกันด้านคะกับ 8 ข้อผิดพลาดที่ได้เล่าให้ฟังกันในวันนี้ จะเห็นได้เลยว่าการเลี้ยงแมวในบ้านให้มีความสุขอย่างแท้จริงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การให้ปัจจัย 4 พื้นฐานนะคะ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพในความเป็นแมวของเขาค่ะ เราต้องใส่ใจตั้งแต่สุขภาพเชิงป้องกัน โภชนาการที่ถูกต้อง สุขอนามัยในบ้าน ไปจนถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่ช่วยกระตุ้นสัญชาตญาณและลดความเครียดให้เขาด้วยนะคะ การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้แมวของเรามีสุขภาพกายที่แข็งแรง แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตที่ดีด้วยทำให้เขาเป็นแมวที่ร่าเริงอารมณ์ดี และอยู่เป็นสมาชิกที่น่ารักในครอบครัวของเราไปได้อีกนานเท่านานเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากฟังจบแล้วมีข้อไหนที่รู้สึกว่า โอ้โห เราทำแบบนี้อยู่เลย บ้างไหมคะ หรือใครมีประสบการณ์การเลี้ยงแมวในบ้านที่อยากจะมาแบ่งปัน หรือมีเทคนิคดีๆ ที่นอกเหนือจากนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ดิฉันอยากอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้นี้ให้กับทาสแมวคนอื่นๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเจ้านายสี่ขาของเราในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัส